นักการเมืองเลวพวกนี้มาแล้วมันก็มาแจก แล้วมันก็มาแจกเงินถ้ามันไม่เข้าเป้ามันจะถูกยิงหรือถูกกระทืบนะหรือถูกลากไปฆ่าทิ้งก็สมน้ำหน้ามันนะเพราะมันก็สมควรที่จะตายของพวกนี้นะครับเพราะมันไม่ได้มันเกิดมาเพื่อทำร้ายประเทศนี้อย่างเดียวนะครับเพราะนั้นประชาชนต้องตื่นรู้นะครับแล้วก็ประชาชนต้องตัดสินใจและผมอยากให้วิกฤตใหญ่ๆประเทศที่เกิดขึ้นขนาดนี้ คุณต้องตัดสินใจเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งให้มันได้เสียงข้างมากไปเลยเพราะมันจะมีเอกภาพในการรัฐบาลเพราะถ้าคุณเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยคุณตัดสินใจยากนายกไม่ได้มีอำนาจเต็มนะครับขอบคุณนะฮะ
ท่านท่านรังสีคะเห็นบอกว่าขาดอีกหกแสนเสียงจะถึงลำดับของท่านรังสีนี่คือ
ไม่ฮะทั้งหมดเอาแบบนี้ ประชาชนเป็นผู้ตัดสินผมรับคำตัดสินของประชาชนทั้งหมดผมตัดสินใจไว้แล้วว่าผมลงเบอร์สิบถ้าไม่ได้ก็คือจบ นะครับก็มีแค่นี้เองผมไม่ได้ ตื่นตระหนกหรือไม่ได้วิตกกังวลอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดอยู่ที่ประชาชนถ้าประชาชนคิดว่าพรรคเศรษฐกิจสามารถมาช่วยประเทศไทยได้อย่าว่าผมอยู่อันดับสิบเลยประชาชนควรจะเลือกพรรคเศรษฐกิจให้มีเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาล นะพวกท่านไม่เข็ดอีกเหรอว่าท่านมีนักการเมืองที่มันขี้โกงมันซื้อเสียงเข้ามาแล้วบริหารประเทศชาติจนหนี้สินเต็มไปหมดนะครับไอ้เขมรแม้ให้คุณเซนประเทศกิ๊กก๊อกมันยังไม่กลัวคุณ นะ แล้วคุณคิดว่าคุณจะเลือกคนพวกนี้เข้ามาอีกอ่ะเพราะคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าไอ้พรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งรอบเนี่ยมีพรรคไหนบ้างที่เคยบริหารบ้านเมืองแล้วมันทำได้หรือเปล่าแล้วทำไมคุณไม่ให้โอกาสพรรคใหม่ๆเข้ามา ถูกไหมครับ
ยืนยันนะคะว่าเลือกพรรคเศรษฐกิจได้พลเอกรังสี
ไม่ถ้าท่านเลือกเนี่ยอย่าว่าผมเบอร์สิบเลยให้ผมเบอร์ยี่สิบถ้าท่านเลือกผมก็ต้องได้ขนาดพรรคอนาคตใหม่ครอบคราวที่แล้วปันลีดมันเบอร์สามสิบสี่ยังได้เลยถูกไหมครับแล้วก็เลือกเข้ามาก็เป็นแค่ได้แค่แค่ฝ่ายค้านแต่ถ้าเลือกผมนะได้ผลเสียงมากผมได้เป็นรัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหาประเทศชาติแน่
ไม่ได้คนอื่นนะคะ
อะไรครับ
ไม่ได้คนอื่นเข้าไปใช่ไหมคะ
มันก็ต้องได้คนอื่นอยู่แล้วถูกไหมเพราะผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคผมขอเรียนแบบนี้นะครับ คือการที่มาโจมตีอ่ะผมว่าไอ้ประธานพรรคเนี่ยไอ้คริสเนี่ยมีอำนาจบ้าบอคอแตกเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกเลวร้ายในการเมืองไทย คุณเห็นไหมว่าหัวหน้าพรรคมันมีอำนาจเต็มเป็นคนเป็นกระเป๋าเงินของพรรคด้วย พรรคมันก็แตกละเอียดกันหมดทุกพรรคอ่ะ แล้วไอ้สสก็เป็นงูเห่าย้ายพรรคมีการซื้อตัวกันนะคุณว่ามันมีผลไหมหัวหน้าพรรคมีคะแนนเต็มไอ้ที่มีเสียงเต็มอ่ะ ไอ้นั่นเป็น เขาเรียกว่า ข้อความคิดเห็นหรือจะโจมตีพรรคเนี่ยแบบอีเดียตอ่ะคุณเข้าใจไหมอ่ะคุณเห็นไหมว่าพรรคใหญ่ๆเนี่ยมันก็แตกเห็นไหมทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งอ่ะไอ้หัวหน้าพรรคหรือพรรคที่มันมีเงินเยอะๆก็ยังมีการแตกกันไอ้บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ออกมาซื้อเสียงแบบไม่ได้อายประชาชน คือคุณเข้าใจไหมคุณมาทำพรรคการเมืองเนี่ยนะผมบริหารอยู่ในราชการผมหารคนมาหลายหมื่นคน เอาเป็นว่า ถ้าเกิดผมไม่ไว้วางใจเนี่ยผมไม่มารับตำแหน่งหัวหน้าพรรค ไม่ใช่ผมไม่รู้นะว่าไอ้ประธานพรรคมีมีมีอำนาจขนาดนี้ แต่ผมไม่ต้องการเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยเพราะผมไม่ต้องการให้มาคิดกันในพรรคคือคุณมาระแวงกันเองว่าคุณจะสู้กับใคร คนเราเนี่ยคุณจะทำการใหญ่คุณต้องไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วถ้าไอ้เด็กพวกนี้มันหักหลังผมผมมีวิธีจัดการพวกมันนะกันเอาแบบนี้ดีกว่า ถูกไหมครับ
ครับผม
อ่ะคุณคุณคุณไปเขียนข่าวนี้ว่าไอ้พรรคใหญ่ๆที่หัวหน้าพรรคมีอำนาจเต็มอ่ะมีนายทุนพรรคเต็มเต็มพรรคอ่ะผมเห็นมันก็แตกกันทุกพรรคอ่ะไอ้พรรคที่เคยใหญ่ตอนนี้เหลือสิบเสียงก็มีคุณเห็นไหม มันมันมันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกมันเป็นเรื่องประเด็นว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้ไหมแล้วถ้าคุณ มาระแวงกันเองคุณเห็นไหมมีกลุ่มนี้กลุ่มโน้นกลุ่มวังน้ำเขียววังอะไรวังสีชมพูวังอะไรของมันน่ะมันก็พังทั้งพรรคอ่ะถูกไหมฮะแต่พรรคเศรษฐกิจมันไม่มีกลุ่ม ใช่ไหมและแค่ข้อบังคับพรรคเนี่ยคุณคิดว่ามันจะใช้ได้ มันก็เขียนกันแบบนั้นถ้ามันใช้ได้มันไม่มีพรรคมาแตกกันแบบนี้หรอกมันไม่มีสสขายตัวมันไม่มีบ้านเล็กบ้านใหญ่หรอก เพราะนั้นผมบอกให้การเมืองไทยนะถ้าคุณยังเล่นวิธีสกปรกแบบนี้นะมันไปไม่รอดประเทศเนี้ย มันจบแค่นี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณมามัวแต่มายุยางตะแคงรั่วคุณไม่ฟังนโยบายคุณเอาผลประโยชน์ เข้าตัวเองเอ้ยนี่พวกกูต้องเชียร์ไอ้พวกนี้ทำไงก็ด่าประเทศนี้จบแล้วผมบอกให้แล้วประเทศไทยคุณรู้ว่าวันนี้พร้อมล้มละลายแล้วทางเศรษฐกิจ เพราะหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนหนี้ภาคเอกชนเนี่ยมัน หนึ่งสิบเจ็ดเท่าของงบประมาณแผ่นดิน สามจุดห้า เท่าของ จี ดี พี แล้ววันนี้เองเนี่ยประเทศไทยทำงบประมาณขาดดุลมาแล้วสิบสี่ปี เฉพาะคุณรู้ว่าหนี้ของรัฐบาลวันนี้ที่คุณกู้มาแจกกู้มาแจกกันเนี่ย เสียดอกเบี้ยวันละหกร้อยยี่สิบล้านปีหนึ่งสองแสนสองหมื่นล้านคุณว่าไปได้ไหมประเทศเนี้ย นะคนจนเต็มบ้านเต็มเมืองหมดประชาชนถูกยึดรถสามล้านหนึ่งแสนคันปีที่ผ่านมายึดบ้านประมาณสองล้านยูนิต เป็นหนี้บัตรเครดิตถูกฟ้องสินเชื่อบุคคลเป็นล้านล้านคดีแล้วคุณก็จะไปรอดนะไม่มีทางรอดนักท่องเที่ยวก็ไม่เข้าส่งออกก็ติดลบมันพังกันหมด เพราะนั้น ผมบอกให้นะถ้าการเมืองเรายังเป็นแบบนี้สกปรกโสโครกนี่นะคุณไปไม่รอดหรอกประเทศนี้แล้วผมก็พร้อมแย่งการตัดสินของประชาชนอยู่แล้วนะครับประชาชนตัดสินไงผมว่าตามนั้น แล้วพรรคเศรษฐกิจไม่มีการซื้อเสียงคุณก็รู้คุณควรจะไปโจมตีไอ้พรรคที่มันซื้อเสียงไงถูกไหมครับโดยเพราะมันเอาเงินสแกมเมอร์มาซื้อเนี่ยคุณคิดดูไอ้ฮุนเซนจะมาครองประเทศไทยโดยที่พวกคุณไม่ไม่รู้ตัวตอนนี้ ใช่ไหมไอ้สแกมเมอร์ตอนนี้มันซื้อกันห้าพันบาทอ่ะคุณคุณว่ามันซื้อกันโหดมากตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นักข่าวเนี่ยผมบอกให้คุณต้องช่วยกันรณรงค์ในเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันปล่อยไว้นี้ไม่ได้ประเทศไทยเนี่ยไปไม่รอดคุณเชื่อผมนะครับ ขอบคุณนะครับ